มัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวัน มีความยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนนี้ใกล้บ้าน เข้าชมการนำเสนอกิจกรรมของห้องแนะแนวค่ะขอเชิญค่ะ
เดี๋ยวจะพูดที่นี่ต่อนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัฒนาศิลาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวรรณภายาอนันต์เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวราพรยะนางเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
วันนี้ชั้นสามนะ
เอกสารที่แนะนำ
อ่าโอเค
การดำเนินงานแนะแนวในโรงเรียนได้จัดกิจกรรมครอบคลุมสามด้านดังนี้คือหนึ่งด้านการศึกษาสองด้านอาชีพสามด้านส่วนตัวและสังคมค่ะ การจัดกิจกรรมแนะแนว มีห้าบริการดังนี้คือหนึ่งบริการสำรวจข้อมูลสองบริการสนเทศสามบริการให้คำปรึกษาสี่บริการจัดวางตัวบุคคลห้าบริการติดตามและประเมินผลค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ ข้อหนึ่งเพื่อให้ผู้เรียนรู้จักเข้าใจรักและเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น ข้อที่สองเพื่อให้ผู้เรียนสามารถวางแผนด้านการศึกษาอาชีพ รวมทั้งเรื่องตนเองและผู้และสังคมค่ะ ข้อที่สามเพื่อให้ผู้เรียนสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างได้อย่างมีความสุขค่ะ กิจกรรมที่จัดในห้องนี้นะคะ ประกอบด้วย ด้านนี้ค่ะ เป็นมุมหนังสือนะคะ จะมีหนังสือต่างๆค่ะ แล้วก็หนังสือเตรียมการสอบนะคะ แล้วก็จะมีข้อสอบค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีอ่ะหนังสือเกี่ยวกับอาชีพนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะ จะเป็นมุมสบายนะคะ จะมีเกมและวิดีโอต่างๆนะคะ ให้น้องๆเปิดดูเพื่อคลายเครียดค่ะ ส่วนทางนี้ค่ะ มุมนี้นะคะ เป็นมุมให้คำปรึกษาค่ะ จะมีคุณครูแนะแนว คุณครูที่ปรึกษา คุณครูประจำชั้นนะคะ คอยให้คำปรึกษากับนักเรียนค่ะ ส่วนมุมด้านนี้นะคะ จะเป็นมุม ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมของห้องแนะแนวค่ะ
อืม
ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็น กิจกรรมของห้องแนะแนวเหมือนกันค่ะแต่เป็นแบบเอกสารค่ะ
อืมนั่นแหละ
อันนี้น้องอ่านหนังสือค่ะ
อ๋อ ติดตามป่ะ
ยังค่ะ
<laughs> อ่านสายคุณ
อ่าใน present ให้จบแล้วเดี๋ยวครูจะได้ถามจบไปเลยอ่า
ได้แล้ว
เออวันนั้นที่เขาให้ข้อคิดเห็นหนูเหมือนจะบอดในเรื่องอะไรใด เรื่องอะไรที่วันนั้นเขาบอกว่าเออหนูยังไม่ดีตรงไหน วันนี้ดูจัดห้องก็ดีอ่ะ วันนั้นก็จัดอย่างนี้ใช่ไหม
การอย่างนี้แต่เขาไม่ได้ดูเลย
มันไม่ได้เข้า
เขาไม่ได้เข้าใช่ไหม
ตายเพราะสวทเดินผ่านเลย
ที่จริงแล้ว ถ้าดูอย่างเงี้ยมันก็ดีแล้ว
นะ
ห้องจัดก็ดีเพราะนั้นเดี๋ยวถ่ายภาพห้องอะไรไปด้วยนะ ตอนนี้ถ้าดูกิจกรรมเดี๋ยวดูนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะดูเองไม่เป็นไรเดี๋ยวจะถามดูกิจกรรม
เดินงาน
มุม บริเวณก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นตรงอื่นไม่น่าจะมีปัญหา เดี๋ยวจะดู เออณวันนี้เนี่ย เออเราเรารู้เป้าหมายของลูกศิษย์เราไปหมดแล้วหมดแล้วนะว่าจะไปเรียนต่อที่ไหนนะมสามเรามีกี่คน
ค่ะสามสี่ค่ะ
เท่าไหร่สามสี่
ค่ะ
อ่ะมีกี่คน สามสามสิบสี่คนใช่ไหม
ค่ะ
มีที่ไปหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ยังไม่รู้จะไปได้เปล่า
อ่า นั่นอีกเรื่อง
ก็สมัครได้เลย
นะ
ส่วนหนึ่งเข้าโควต้าไปแล้ว
ต้าไปแล้วอ่ะ
อืมมีใช่ไหม
ครับ
โอ้
อ๋อมีโควต้ามาให้เราใช่ไหม
มีโควต้าของเทคนิคอาชีวะ
อ๋อ
อืม ตอนนี้ เออถ้าถ้ามีผล หรือสรุปสรุปการดำเนินงานในเรื่องของกิจกรรมแนะแนว ตบท้ายหน่อยเดี๋ยวจะดูเรื่องนี้
กิจการงานแนะแนวในหน้าสุดท้ายก่อนภาคกำหนดได้ไหม
รายงานผลเออดี รายงานผลรายงานการจัดเรียนแนะแนว
รายงานแล้วอาทิตย์ กิจการงานนะ
กิจกรรมในโรงงานแนะแนวจะทำข้อมูลจัดปรุง
ที่เป็นข้อ
บริการของตรงนี้ ยังไม่ได้เย็บเล่มนะ
อย่าง สั่งไว้โทรมาสั่งให้เยอะ
ก็ดูจะสมบูรณ์ ถ้าจะเพิ่ม อ่ะเดี๋ยวดูก่อนอาจจะใส่หัวข้างไหน ส่วนอื่นดีหมดเลย พอมีกิจกรรมในตัวนี้เดี๋ยว ตลาด
ดีดีแล้ว
เอา
เย็บก็เสียเลย
เอาผลมาใส่ก่อนจะถึงภาคผนวกเนี่ย เอ่อเด็กข้อมูลของเด็กเราปัจจุบันไปไหน หมายถึงเด็กปีนี้
อ่ะ
แล้วก็ เอ่อเปรียบเทียบกับข้อมูลเก่านิดนึง เอาข้อมูลปีการศึกษาสอง สองห้าห้าสามปัจจุบันนี้คือปีการศึกษาห้าสี่ใช่ไหม
ใช่
อ่ามันจะปีห้าห้าแต่ปีการศึกษาห้าสี่
มสามห้าสาม